โคตรโบราณเลย
อยู่เก้าศูนย์
ตะไคร้
นี่หัวเราะตะไคร้
อันนี้ภาษาเก้าศูนย์
เอาตะไคร้มาเจ๊ตะไคร้มาให้แม่สิ
ตะไคร้
อะตะไคร้ในเก๊ะอะตะไคร้ในเก๊ะพูดสิตะไคร้ในเก๊ะ
เอาตะไคร้มา
มาแกะได้ทุกอันเลยไหมพี่เอกกี้
โอ้ย
ได้ทุกอันเลย
มีกี่สีมีกี่สี
สี่สีสี่แบบสี่สไตล์
ไอ้หนูเมื่อวานเอ่อ
สีสีสีแบบ
ไอ้หนู
น้องไอ้หนู
ฟังอีแอนแล้วเนี่ย
อามามาพี่กันดี เขียนดีรักแกน
พี่ พี่ละแก่นสั่นกับพี่นิ่งแล้ว
ดี
ที่ไหนแคนดี้ไหน
ไง พี่ยีนอะ
ตอนแรกแคนดี้จะมาช่วยวันนี้แล้วบอกว่าวันนี้เบาๆ
วันนี้เบาๆ
วันนี้
พรุ่งนี้อ๋อพรุ่งนี้เออ
แคนแกมาเล่นกับพ่อเลย
สิบสี่เราก็ไม่เยอะสิบสี่เรามีลูกค้ากี่ตัว
พ่ออยู่คนเดียว
หมื่นตัว
ไอ้หนูเปิดได้ป่ะสิคะ
ลูกค้าค่อยๆหายตอนนี้เพราะกูเลยป้ายบ่อย
โอ้ยเหรอ
ใช่พ่อเห็นไหมล่ะลูกค้างอนน่ะ
ลูกค้าไม่ได้เนื้องาน
อันนั้นสีอะไร
ขายดี
เขามาอีกนะพี่เป๊ก
พี่บิ๊กนะ
มันกล้ามากนะมาให้พี่ตบอีกทีเนี่ย
กล้าเนอะ
พ่อจะตกเขาพ่อเราเอาสิบแบรนด์สุดท้ายที่พ่อภาพหายอะมามาทำกายภาพกับพ่อมา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเลี้ยงเอ่อปาร์ตี้
ชมพูอ่อน
ลูกค้าดีกว่า
เอออ่ะ
ดีไหม
ดีดีอ่ะ
ดีก่อนที่ไป
พี่ไปไหนอีกแล้วอ่ะ
เราดีดีเนาะ
ไปไหน
ไปไหนกับใครอีกเอา
เอาเหี้ยอ้วนมึงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันออกมาจากขอโทษขอโทษขอโทษอย่าดีอย่าดีขอโทษไปไหนอ่ะ
สมองในหัวเนี่ยเขาเรียกเรื่องอะไรนะ
ได้เสียงในหัวสมอง
เสียงในหัว
พ่อไปไหนไกลไหม
ไม่ไกลไม่ไกลนี่ใกล้ๆ
ไปอีกแล้วเหรอ
ไปอเมริกา
อืม
แบบใครอ่ะ
ไปกับพ่อ
อีกแล้ว
<laughs> ทำไมภาพมันซ้ำอ่ะ
เออภาพซ้ำ
พ่อมันเหมือนเดิมเลยอ่ะ
พี่เป๊ก
อ้าวยังไม่โอนกันอีก
ชิคาโก้เหรอ
ตะกร้าลิฟต์ขึ้นแล้วทุกคนทุกคนลิฟต์
ไม่กี่สีคะพี่เอกกี้
สี่สีนะคะ
สมองในหัว
จากสามร้อยเก้า
และที่ที่แกะอยู่นี่ที่แกะอยู่นี่อีกสีหนึ่งใช่ไหม
อันนี้จะเป็นสีแดงที่สี
อ้าวแกะซ้ำ
มันมันมัน
แกะได้เลย
กันอ่ะ
แบบว่า เป็นดิฟมันได้วันนี้ของใคร
สี่สี ลิปมันได้เพราะต้องใช้อันนู้น
ของพี่เอกกี้
พี่เอก
ไม่อันนู้นถูกแล้วอันนั้นถูกแล้ว
คุณลูกค้าค่ะอันนี้ภายใต้แบรนด์อะไรคะ
เอกราช
เอกิราเอกิรา
เอกิรา ทำไมสีเหมือนสาวแถวสุทธิสารเลยอะค่ะ
สีนี้สีนี้ปล่อยพี่เป๊ก
เอกิรา ชอบสีเนี้ยอันเนี้ยอันนี้อันนู้นอะ
อันใสๆไอ้ใสๆอะอันไหนอันนี้หรอ อันนี้ชมพูอ่อน
อันนี้ซ้ำใช่ไหมหนู
ไม่ไหนซ้
ถามพ่อหน่อย
ไม่ไม่พ่อต้องทานี้พ่อต้องทา
ไม่ แล้วเรา
ตรงนี้
ที่เป็นลิ
ทาแทน
ได้ไหมใกล้
ปมัน
แบบว่า
ไปปะ
เป็นลิปมันด้วยได้ป่ะ
ได้นี่ไงพ่อได้
ได้
เหรอ
อันนี้เลยเป็น natural clear
โอ้โอ้นั่นขายเพื่อน
เฮ้ยคุณพ่อเอ้ยไม่ใช่คุณแม่
คุณแม่คุณแม่ไปขายแล้ว
คุณแม่ขายแล้วคุณแม่ใช้สีชมพูอ่อนนะคะทุกคน
ไอ้ดอกเมื่อวานทาคิ้วกูด้วยมึงอ่ะธัญญา
ใช่ใช่ใช่ทาพ่อทุกอย่างพ่อทา
นี่พ่อทานี้
นี่เบอร์อะไร
อันนี้
ผมใส่เลย
อ่ะ
ใส่ใส่
พี่เอกกี้พี่เอกกี้ตัวหนังสือตัวเล็กมากอ่ะ
ใส่ อันนี้ natural อ่าอันนี้สีชมพูอ่อน
เฮ้ย
อันนี้ natural clear คือไม่มีสีแต่ว่าปรับสีปากหนึ่ง step
อ้าวมึงบอกหายแล้วเหรอ
พี่ปูมาแล้ว
เวทนีจ้ะ
อุ้ยปูใส่เสื้อเหมือนพี่เป๊กเลย
มาแล้ว
ไหนไหนไหน
หากความรัก
อาจเป็น
เพราะเร
เพราะเรา
ปูมานี่เร็ว
า
มาเลยมาทำพิธีแก้โกรธกันเลยเมื่อวานโกรธกัน
เดี๋ยวกูจะตบมึงอีกมึงไม่ต้องสัญญาอะไรกูนั่นน่ะ
พี่ปูนั่งกับพ่อเร็ว พี่เอกทาได้ปะ
ทานได้เลย
หืมอี
ทุกคน
โอ้ยหอมมา
อันนั้นว่ะ
สามร้อยเก้าสิบเอาไปหนึ่งร้อย
พี่เอก
มานี่ให้ปูโชว์โชว์ตัวหน่อย
สิบเก้าบาทรีบกด
โชว์ตัวใส่เสื้อ
พี่ปูมา
ใส่เสื้อคู่
เข่าเข่าหายยัง
นี่พี่ปูคนที่โดนพ่อ
แกะได้เลย เกกี้ทาชมพูม่วง
ตบเมื่อวานเพื่อนๆตบไหล่
พี่ย่าชมพูอ่อน พี่ย่าตาตะกร้าสี่
เฮ้ยลิปพี่เอกเขาหอมมาเพื่อนๆแล้วมันชุ่มนะมันไม่แห้งแมท
เอ้ยอันนี้ดีนะ